สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของความรู้สึกรัก กับความรู้สึกหลง สิ่งที่จะบอกได้ว่าคุณรู้สึกรักคนคนนี้ รักคนที่คุณคบอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่คุณหลงนะ จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เมื่อคุณรักใครจริงๆนะคะ คุณจะสามารถพูดคุยกับเขาหรือเธอได้นานๆ คุณจะมีเรื่องราวมาพูดคุยกันได้นานๆ โดยที่คุณไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะ ข้อ2ค่ะ เมื่อคุณได้พูดคุยกันนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงทางอารมณ์ คุณจะรับรู้ได้ว่า คนที่พูดคุยกับคุณนะคะ แฟนของคุณคู่รักของคุณเนี่ย เขารู้สึกอะไร เธอรู้สึกยังไง และคุณก็จะมีความเข้าใจกันและกันด้วยค่ะ ข้อ3ค่ะ คุณและคู่ของคุณหรือแฟนของคุณนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกัน ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ คนละอย่างคนละสิ่ง คุณอาจจะอ่านหนังสือ แฟนของคุณอาจจะฟังเพลง หรือทำอะไรในสิ่งที่เขาสนใจอยู่ แต่ว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัด คุณสองคนจะสามารถใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดคุยกัน หรือว่ามาอยู่ใกล้ชิดแนบชิดกันค่ะ ข้อ4ค่ะ ในเวลาที่มีปัญหากันหรือว่าทะเลาะกัน คุณจะไม่ตัดสินกันว่าใครถูกใครผิด คุณสองคนจะพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ทะเลาะกัน แต่จะใช้การประนีประนอมค่ะ ข้อ5ค่ะ คุณจะกล้าเปิดเผยอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณทั้งสองคนจะเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาของกันและกัน จะไม่ให้อดีตนั้นมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะ และข้อ6 ข้อสุดท้ายนะคะ คุณสองคนจะมีความเข้าใจกันค่ะ เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายทำและตัดสินใจทำแบบนั้น คุณจะไม่เกิดความรู้สึกสงสัยในสิ่งที่คู่รักของคุณทำไป ก็ผ่านไปนะคะสำหรับ 6 สัญญาณที่ทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าคนที่คุณคบอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นรักจริงของคุณ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหลงเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ก็หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย